สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวเลนส์ย่อบางกันนะคะ เลนส์ย่อบางคืออะไรนะคะ เลนส์ย่อบางก็คือเลนส์ที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่มีค่าสายตาเยอะๆแล้วสายตาสั้นเท่าไหร่ถึงจะต้องใช้เลนส์ย่อบางนะคะ จริงๆแล้วสายตาสั้น 300 นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้เป็นตัวเลนส์ย่อบางได้นะคะ เวลาประกอบแว่นออกมาเนี่ย ตัวเลนส์จะได้มีความบางเบาใส่สบายด้วยนะคะ แล้ว index ความบางของเลนส์นะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ ก็มีตั้งแต่ 1.56 1.6 1.67 และบางที่สุดก็จะเป็น 1.74 นะคะ ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามเกี่ยวกับตัวเลนส์ย่อบาง ก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจร้านแว่นตาอินเตอร์ สาขาข้างตลาดพันล้านค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ